สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเอ่อ My Little Pony Happy Meal กันนะคะ แต่แต่ละชุดมันมีไม่ครบเลยค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เริ่มชุดแรกก็คือ ชุด สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ก็มีประมาณสักสี่ตัว มีตัวซ้ำสองตัวค่ะ ก็คือตัวแรกก็คือ Twilight Sparkle ค่ะ เป็นชุด สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็น Happy Meal ชุด สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ตัวที่สองก็คือ Twilight ซ้ำค่ะ <laughs> ตัวที่สามก็คือ Rainbow Dash ค่ะ นี่ Rainbow Dash ไม่มี Cutie Mark นะคะ <laughs> Cutie Mark หาย ตัวที่สี่ก็คือ Cherry Lee ค่ะ มีคุณครูสอน Cutie Mark Crusader ค่ะ เรามีชุดนี้ไม่ครบนะคะ มีไม่ครบทุกชุดเลยค่ะ ต่อไปชุดที่สองคือชุด สองพันสิบสอง กับชุด สองพันสิบสาม ค่ะ มันรวมมันรวมกันค่ะ เรามีทั้งหมดประมาณสี่ตัวค่ะ ตัวแรกก็คือ พิงกี้พาย อืม ดีได้ด้วย อืม ตัวที่สองก็คือ Rarity ใช่ Happy Meal ชุด เอ่อ สองพันสิบสองกับ สองพันสิบสาม เราก็มีไม่ครบเหมือนกันค่ะ ตัวต่อไปก็คือ Apple Jack ตัวสุดท้ายก็คือ Lily Blossom ค่ะ แล้วก็เราจะมารีวิวชุดต่อไปคือ ชุด สองพันสิบสี่ ค่ะ ดูนะคะ ตัวแรกก็คือ Twilight Princess Twilight Sparkle ค่ะ หรือเจ้าหญิง Twilight ค่ะ นี่มีมงกุฎด้วย ตัวไปก็คือ Pinkie Pie ค่ะ Rainbow Power ตัวต่อไปก็คือเจ้าหญิงลูน่าค่ะ และตัวสุดท้ายของเราก็คือ ดี เจ พรตรีค่ะ นี่ผมแปลกๆดี <laughs> ชุดนี้เราก็มีไม่ครบเหมือนกันนะคะ ชุดต่อไปคือชุดสุดท้ายค่ะ ก็คือชุด Happy Meal สองพันสิบห้า ค่ะ เป็น Equestria Girl ค่ะ เรามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือ Pinkie Pie ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับหวีด้วย หวีคริสต์มาส Pinkie Pie นี่ค่ะ เราขอจบการเสนอไว้เพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บาย